นี่ทุกคน นี่คือผักลิ้นปี่ที่คนไทยกินในคลิปอะนะ เห็นปะ ผักลิ้นปี่ ที่คนไทยกินนะ เห็นบ่พี่น้อง ที่เพิ่นว่าเอาไปแกงปลา มันหวานๆ น่ะนะ เห็นบ่ ต้นอ่อน ต้นอ่อนผักกาด อันนี้ก็ต้นอ่อนผักลิ้นปี่นี่ นี่คือผักลิ้นปี่ เห็นบ่พี่น้อง คือของบ้านเฮาเลย อันนี้ตีนตุ๊กแก เขาก็กินนะจ้ะ นี่ ต้นตีนตุ๊กแก ฝรั่งอยู่นี่สวยมาก ถ้าเก็บแบบนี้ไปแกงอ่อมนะ มีแต่ยอดอวบๆ จับปุ๊บมันตอดเจ้าปั๊บเลยนี่ ตำแยฝรั่งทุกคนเนี่ย มีแต่ถ้ายอดสวยๆ อย่างเงี้ย แกงอ่อมแซ่บเลยนะ เนี่ย โอ้ ยอดมันเหรอ เนี่ยคือตำแยฝรั่งค่ะ แกงอ่อมแซ่บ ใหญ่จ้ะ เออ มันกำลังสิใหญ่ เห็นปะ มันใหญ่ แต่ว่าออกดอกแล้ว เบิ่งที่เราเป็นพืชเลยอยู่เนี่ย ยังบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ อุ้ย สะเดาออกแล้วเนี่ย สะเดาออกยอดแล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ยสะเดา เนี่ย เก็บได้เลยเนี่ยพี่น้อง เออ มาทุกคน นี่คือสะเดา เดี๋ยวเอายอดนี้ก็มันใหญ่
แอบเก็บแมงคือขโมย ขโมย ขี้ขโมยใหญ่
เก็บแบบนี้ยางระบายเนี่ย มาแล้ว นี่ครับ ยอดกำลังงาม เอาต้นหอมงามๆ มัน พอละ ไม่เอาเยอะ เอาแค่นี้แหละ ทุกคนดูสะเดา สะเดามาแล้ว ยอดงามๆ เลย เห็นไหมสะเดาเนี่ย เนี่ยสะเดา สะเดาฝรั่งจ้ะ เนี่ย นี่ ผักเสี้ยนมาแล้วเนี่ย แต่มันยอดมันไม่งาม ยอดมัน โอ้ ผักเสี้ยนมันแคะมันแก่นพี่น้องติล่ะ ทำไมเธอไม่สวยเลยอ่ะ ปีนี้อ่ะ ทำไมยอดเธอมันแคะมันแก่นอย่างเงี้ย โอ้ย อยากไปเก็บนำพี่ต่อได้บ้างดู ยอดไหม คือบ่ใหญ่ บ่ถืกฝนบ่ ฝนบ่ตกใส่บ่ มึงติล่ะ ยอดผักเสี้ยนมึงติล่ะ โอ้ หายาก ดูยอดผักเสี้ยนตรงนี้ ยอดนี้ใหญ่มาก ดูดิ คันได้จังซี่นะโอเคเลยนี่ เนี่ย ผักเสี้ยนพี่น้องออกดอก คือมีส่ำนี้ คนผักกาดหนามใช่ไหมเนี่ย หรือว่าอะไรนะ ที่เขาทำในคลิปอะเนี่ย ข่อยก็อะไรนะ ดอกที่เป็นหนามๆ อ่ะ จำชื่อบ่ได้ โอ้ย สะเดาทุกคน สะเดาดอกมันกำลังโผล่ เห็นบ่ ยอดมันกำลังโผล่ ยอดตะมุตะมิเลยนี่ สะเดาแฮงหลายแฮงนะ เนี่ยต้นสะเดา แต่ทำไมผักขมฉันก็ไม่มี หายหมดเลย